หุอินไทเศร้า หญิงสาวคนหนึ่งถูกชายชราจากกองขยะช่วยเหลือจนเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือความรักที่ชายชรามีให้เธอจะกลับมาในวิธีที่คาดไม่ถึง จะเป็นอย่างไรเมื่อเธอพบกับความจริงที่ทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย ติดตามการเดินทางที่เต็มไปด้วยความรักและการค้นหาความหมายของชีวิตที่ไม่มีวันจบ เด็กหญิงคนหนึ่งถูกชายชราเก็บมาจากกองขยะในย่านที่แสนมืดมิด เสียงพายุเสียงดังเปรี้ยๆฝนตกหนักจนไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ เด็กหญิงที่ตัวเปียกโชกไปด้วยฝนร่างกายเต็มไปด้วยคราบโคลน เธอรู้สึกหนาวจนแทบจะขยับไม่ได้มือของเธอเกาะอยู่ที่ขอบของถุงขยะพลาสติก ชายชราเดินเข้ามาหาเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา หนูน้อยเจ้าจะไปไหนกัน เขาถามด้วยน้ำเสียงเบาๆ เด็กหญิงไม่สามารถตอบได้นึกไม่ออกว่าจะไปไหนหรือจะทำอะไร ชายชราอุ้มเธอขึ้นมาด้วยแรงที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เขาพาเธอกลับไปที่บ้านเล็กๆที่อาศัยอยู่ในซอยมืดมิดของเมือง บ้านนั้นมีกลิ่นหอมจากอาหารที่เพิ่งทำเสร็จพร้อมเสียงหวีดหวิวจากสัตว์เล็กๆที่อยู่รอบบ้าน ชายชราเลี้ยงดูเธอด้วยใจที่อ่อนโยนเขาสอนเธอการทำอาหารการดูแลบ้านและการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่จำเป็น เธอเติบโตขึ้นอย่างช้าๆแต่มักจะมองกลับไปยังชายชราที่คอยดูแลเธอเหมือนพ่อคนหนึ่ง ตอนที่เธออายุ 25 ปีเธอได้ทำสำเร็จในชีวิตเธอมีการศึกษาและมีธุรกิจที่กำลังเติบโต แต่เธอยังคงจำชายชราผู้ที่ให้ชีวิตใหม่แก่เธอไม่ได้ วันหนึ่งเธอตัดสินใจกลับไปหาชายชราเพื่อขอบคุณในสิ่งที่เขาทำให้ เธอกลับไปยังบ้านเล็กๆแห่งนั้น แต่เมื่อเธอมาถึงก็พบเพียงบ้านที่รกร้างและไม่มีใครอยู่ เสียงฝนตกดังขึ้นอีกครั้งมันสะท้อนเข้ามาในหูของเธอทำให้หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น เธอเดินเข้าไปในบ้านและมองหาแต่สิ่งที่เธอพบคือ ในขณะที่เด็กหญิงยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของบ้านที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวาร่างของชายชราในเตียงนั้นเหมือนจะเป็นการสะท้อนความจริงที่เธอไม่เคยอยากรับรู้ พ่อ เธอพูดเบาๆลมหายใจของเธอแผ่วเบาราวกับว่าคำนี้จะเป็นการลาตลอดไป เธอมองออกไปนอกหน้าต่างชมวิวที่เคยเห็นในวันก่อนๆที่ทั้งสองเคยออกไปเดินเล่นด้วยกันในยามเย็นบ้านหลังเล็กๆที่ดูเหมือนจะเล็กเกินกว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับใครแต่สำหรับพวกเขามันคือสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้น เธอเริ่มเดินไปที่โต๊ะไม้ที่เขามักนั่งทุกเช้าพร้อมกับชามข้าวต้มร้อนๆที่เขามักจะเตรียมให้เธอหลังจากตื่นขึ้นจากการหลับพักผ่อน แต่ในวันนั้นไม่มีชายชรานั่งอยู่ตรงนั้น เธอหยิบภาพถ่ายเก่าๆที่เขาเคยเก็บไว้ใบหน้าของเขายิ้มแย้มและเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เธอจะไม่มีวันลืม พ่อขอโทษที่ไม่ได้อยู่ข้างๆคุณในเวลาที่คุณต้องการฉันที่สุดเธอพูดกับตัวเองในขณะที่น้ำตาหยดหนึ่งตกลงบนภาพถ่าย ภาพถ่ายนั้นเป็นภาพของชายชราที่ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆในสวนหลังบ้าน ความรู้สึกที่ถูกกักเก็บไว้นานหลายปีกลับมาอีกครั้งในช่วงเวลาที่เธอคิดว่าเธอทำสำเร็จแล้ว แต่ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เธอบอกกับตัวเองด้วยเสียงที่มั่นคง เธอพาตัวเองออกไปยังสวนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กหญิงและชายชราสวนเล็กๆที่เขาปลูกต้นไม้ทุกต้นด้วยมือของเขาเอง เธอเลือกต้นไม้หนึ่งต้นและเริ่มขุดดินตรงที่ชายชราปลูกต้นไม้นั้นไว้ มันเป็นต้นมะม่วงที่ชายชราเคยพูดว่ามันจะโตและผลิดอกออกผลที่ดีเพราะมันจะเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีวันหายไป เธอรู้สึกถึงความอุ่นใจที่เริ่มเติมเต็มใจของเธอเมื่อปลูกต้นไม้ใหม่ลงไป ขอบคุณพ่อ เธอพึมพำ และในขณะเดียวกันนั้นเธอรู้ว่าเธอจะต้องใช้ชีวิตอย่างที่เขาฝากไว้ให้กับเธอ แม้ว่าเขาจะไม่อยู่แล้วแต่คำสอนและความรักที่เขามีให้เธอนั้นยังคงอยู่ในทุกการกระทำของเธอ ต้นมะม่วงต้นนั้นจะโตขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำและความสำเร็จที่เธอจะสร้างขึ้นมาเพื่อเขา เมื่อเวลาผ่านไปเด็กหญิงคนนั้นไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน แต่เธอยังสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่นๆเหมือนที่ชายชราเคยเปลี่ยนชีวิตของเธอด้วยการแสดงความรักและการดูแล และทุกครั้งที่เธอได้มองดูต้นมะม่วงต้นนั้นเธอก็จะนึกถึงพ่อที่เคยทำให้ชีวิตของเธอมีความหมาย ภาพของชายชราที่นอนอยู่บนเตียงเก่าๆที่เคยดูแลเธออย่างอบอุ่น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยจากเวลาและมือที่เคยอุ้มเธอขึ้นมานั้นตอนนี้เต็มไปด้วยรอยแผล เด็กหญิงยืนนิ่งรู้สึกถึงอารมณ์ที่ท่วมท้นในหัวใจ เธอเดินเข้าไปใกล้ชายชราเห็นลมหายใจที่หอบหายไปอย่างช้าๆและเธอเห็นจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่ข้างๆเขาบนโต๊ะไม้เก่าๆที่เคยใช้ทำอาหาร จดหมายนี้ถูกเขียนด้วยลายมือที่เรียบง่ายแต่คำพูดในนั้นกลับทำให้เธอตกใจจนแทบจะหายใจไม่ออก ถึงลูกสาวที่ฉันรัก ฉันคงไม่อยู่เห็นวันที่เธอสำเร็จในชีวิตแต่ขอให้เธอจำไว้เสมอว่าความรักที่ฉันมีให้เธอไม่มีวันหมดสิ้น ฉันหวังว่าเธอจะเจอความสุขและไม่ลืมว่าฉันคือคนที่เคยให้ชีวิตใหม่แก่เธอ รักจากใจ พ่อ น้ำตาของเด็กหญิงเริ่มร่วงลงเมื่ออ่านจดหมายนั้น เธอรู้สึกผิดที่ไม่ได้กลับไปขอบคุณเขาก่อนหน้านี้แต่ในใจของเธอเธอก็รู้ว่าเขาคือคนที่ให้โอกาสชีวิตใหม่แก่เธอ เธอได้แต่ยืนอยู่ข้างๆเขาปล่อยให้ความเงียบงันของบ้านนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เธอคิดถึงทุกสิ่งที่เขาทำให้และทุกการสอนที่เขามอบให้ ชีวิตของเธอไม่เพียงแค่เกี่ยวกับความสำเร็จที่เธอมีแต่ยังรวมถึงความรักที่ชายชรามอบให้ เธอได้ทำสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ลืมเขาและจะทำทุกสิ่งที่เขาฝากไว้ให้สำเร็จ เมื่อวันหนึ่งกลับมาถึงเธอจะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเขาและทำให้เขาภูมิใจ เพียงแต่ตอนนี้เธอคงต้องยืนอยู่ตรงนี้และบอกลากันในใจ แล้วเสียงฝนก็หยุดลงดวงดาวเริ่มปรากฏอยู่บนท้องฟ้า เหมือนเป็นการบอกลาและเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่เธอจะต้องดำเนินต่อไป เวลาผ่านไปหลายปีผ่านไปต้นมะม่วงที่เธอปลูกไว้เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันแข็งแรงและเต็มไปด้วยดอกสีขาวที่บานสะพรั่งทุกครั้งเมื่อฤดูฝนมาถึง เดิมทีมันเป็นต้นไม้เล็กๆที่เธอต้องดูแลอย่างระมัดระวังแต่ตอนนี้มันกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่ผู้คนที่เดินผ่านไปมา มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความหวังที่ไม่ยอมแพ้ ชีวิตของเด็กหญิงคนนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอได้สร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาและกลายเป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามที่เธอใส่ลงไปทุกวันเธอทำงานหนักเพื่อไม่ให้ชายชราเสียใจที่เชื่อมั่นในตัวเธอ แต่ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านต้นมะม่วงต้นนั้นความรู้สึกผิดและความรักที่เธอมีต่อชายชราก็ยังคงฝังลึกในใจ เธอมักจะมายืนที่ใต้ต้นไม้และคิดถึงทุกช่วงเวลาที่พวกเขาใช้ร่วมกัน ในวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เขาเป็นชายหนุ่มที่ดูไม่คุ้นเคยและดูเหมือนจะมีบางอย่างในสายตาของเขาที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เขายิ้มและเดินมาหาเธออย่างมั่นใจ คุณคือเจ้าของสวนนี้ใช่ไหมครับ เขาถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพ เธอมองเขาด้วยสายตาที่สงสัย ใช่ค่ะ เธอตอบสั้นๆแต่ไม่รู้ว่าเขาคือใคร ผมเป็นลูกชายของชายชรา เขาพูดพร้อมกับยิ้มอย่างอบอุ่น เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ ชายชราผู้ที่เคยเลี้ยงดูเธอและมอบชีวิตใหม่ให้กับเธอ เขายังอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ เธอถามด้วยเสียงสั่นเครือ ชายหนุ่มพยักหน้าอย่างเศร้าๆ ท่านจากไปแล้วครับแต่ก่อนท่านจะจากไปท่านได้ฝากข้อความไว้ให้คุณ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความรู้สึก เด็กหญิงรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเมื่อชายหนุ่มส่งจดหมายที่มีลายมือของชายชรามอบให้เธอ ถึงลูกสาวที่ฉันรัก แม้ว่าเราจะไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดชีวิตแต่ความรักที่ฉันมีให้เธอจะคงอยู่เสมอฉันภูมิใจในตัวเธอมาก จงจำไว้ว่าชีวิตของเธอมีความหมายมากกว่าที่เธอคิดอย่าให้ความยากลำบากมาทำให้เธอท้อถอย รักจากใจ พ่อ เธออ่านจดหมายนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าน้ำตาของเธอไม่สามารถหยุดได้ เสียงของชายหนุ่มยังคงดังอยู่ในหูของเธอท่านอยากให้คุณรู้ว่าท่านรู้สึกยินดีและภูมิใจในทุกสิ่งที่คุณทำเด็กหญิงหันไปมองต้นมะม่วงต้นนั้นอีกครั้งมันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่เคยจบสิ้น เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชายชราจะยังคงอยู่ในใจของเธอตลอดไปและสิ่งที่เขาทำให้เธอจะเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้ดีที่สุด ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าชายชราไม่ได้จากไปไหนเขายังคงอยู่กับเธอในทุกก้าวที่เธอเดินและในทุกความสำเร็จที่เธอได้ทำชีวิตของเธอมีความหมายมากขึ้นทุกวันและเธอจะทำทุกอย่างที่ทำให้ชายชราได้เห็นและภูมิใจในตัวเธอ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ แต่ความรักและคำสอนที่เขามอบให้เธอจะคงอยู่ในใจของเธอไปตลอดชีวิต หลายปีผ่านไปเด็กหญิงที่ตอนนี้กลายเป็นหญิงสาวที่มีความมั่นคงในชีวิตและประสบความสำเร็จได้กลับมาที่สวนต้นมะม่วงในทุกๆปี ทุกครั้งที่เธอมาที่นี่เธอรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกลับไปสู่วันเก่าๆ วันที่เธอยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ต้องการการช่วยเหลือและการดูแลจากชายชรา ต้นมะม่วงนั้นโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับชีวิตของเธอที่เจริญเติบโตไปอย่างไม่หยุดยั้งทุกปีมันให้ผลมะม่วงหวานๆที่เธอเคยแบ่งปันกับชายชราก่อนที่เขาจะจากไป ตอนนี้เธอทำการเก็บเกี่ยวมะม่วงเหล่านั้นและมอบให้กับคนที่ต้องการความช่วยเหลือทุกผลมะม่วงที่เธอเก็บได้ก็เป็นการแสดงถึงความรักที่ชายชรามีให้กับเธอและมันยังคงทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นแม้ว่าจะไม่ได้เห็นเขาอีกแล้ว วันหนึ่งในช่วงเย็นที่เธอเดินผ่านสวนมะม่วงนั้นเธอพบว่าใกล้กับต้นมะม่วงมีผู้คนมารวมตัวกันที่สวนเหมือนมีการเฉลิมฉลองบางอย่าง ชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนเหล่านั้นเขามองมาที่เธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น คุณคือน้องสาวของพ่อไหมชายหนุ่มถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพ พ่อ เธอถามด้วยความงุนงง ชายหนุ่มยิ้มและพูดต่อท่านบอกว่าคุณจะมาท่านเชื่อเสมอว่าคุณจะกลับมาที่นี่และทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆด้วย เธอรู้สึกถึงความชื่นชมจากทุกคนในที่นั้นความอบอุ่นที่เธอได้รับในตอนนั้นเหมือนกับว่าเธอกำลังกลับไปอยู่ในช่วงเวลาที่เธอเคยรู้จักกับชายชรา เธอไม่เคยลืมความรักที่เขามีให้เธอและมันทำให้เธอตัดสินใจที่จะสานต่อสิ่งที่เขาทำไว้ เธอเริ่มโครงการเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่ขาดโอกาสทางการศึกษาเธอมอบทุนการศึกษาและสร้างห้องเรียนในโรงเรียนที่ขาดแคลนเพื่อให้พวกเขามีโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโตเหมือนกับที่เธอเคยได้รับการดูแล มันไม่ใช่แค่การตอบแทนความรักของชายชราเท่านั้นแต่มันยังเป็นการให้โอกาสกับคนอื่นๆในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกับที่เขาเคยทำให้เธอ และทุกครั้งที่เธอเดินผ่านสวนต้นมะม่วงที่ตั้งอยู่กลางเมืองเธอจะมองไปที่ต้นไม้ที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยผลมะม่วง มันไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่เคยจบสิ้นแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการทำสิ่งดีๆที่สามารถมีผลกระทบยาวนานไปยังคนอื่นๆเด็กหญิงคนนั้นกลายเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความรักและความเสียสละทุกการกระทำของเธอสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ชายชราทำไว้และเธอจะทำต่อไปจนกระทั่งทุกคนที่ได้รู้จักกับเธอและชายชราจะเข้าใจว่าความรักนั้นไม่มีวันหมดไป เวลาผ่านไปหลายปีเด็กหญิงที่กลายเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความรู้สึกของการตอบแทนและความรักที่ได้รับจากชายชรานั้นได้สร้างความเปลี่ยนแปลงมากมายในชุมชนของเธอทุกสิ่งที่เธอทำกลายเป็นสะพานแห่งความหวังสำหรับเด็กๆที่ไม่มีโอกาสเหมือนเธอ สวนต้นมะม่วงที่เธอปลูกไว้ก็ยังคงเติบโตอย่างแข็งแรงเช่นเดียวกับตัวเธอที่แข็งแกร่งและมั่นคงแม้จะผ่านมาหลายปีความทรงจำเกี่ยวกับชายชราและทุกสิ่งที่เขาทำให้เธอยังคงอยู่ในใจเธอเหมือนวันแรกที่เขาช่วยเหลือเธอจากกองขยะนั้น ในทุกปีที่ต้นมะม่วงนั้นผลิดอกออกผลเธอจะจัดงานเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลองและเก็บเกี่ยวผลมะม่วงที่ได้จากการดูแลของเธอและชายชราเหล่าผู้คนในชุมชนเริ่มรู้จักกับเธอและสิ่งที่เธอกำลังทำเพื่อโลกใบนี้พวกเขาเริ่มเห็นความสำคัญของการให้โอกาสและการช่วยเหลือกัน ในวันหนึ่งขณะที่เธอยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงพร้อมกับเด็กๆที่เธอช่วยเหลือเธอกลับรู้สึกถึงการเชื่อมโยงบางอย่างกับชายชราความรักที่เขามอบให้ยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ พ่อเธอพึมพำในใจหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความคิดถึงและความรัก และขณะที่เธอหันมองไปรอบๆเธอก็เห็นเด็กๆวิ่งเล่นและหัวเราะออกมาจากห้องเรียนที่เธอสร้างขึ้นเป็นเสียงที่สดใสและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เธอเดินไปข้างหน้าพร้อมกับรอยยิ้ม และเมื่อมองขึ้นไปที่ท้องฟ้า เธอก็รู้ว่าเธอได้ทำตามคำสัญญาของชายชราแล้ว ชีวิตที่เขาให้โอกาสกับฉันได้เติบโตขึ้นสอนฉันให้เข้าใจว่าความรักคือสิ่งที่คงอยู่ไม่สิ้นสุด มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีชีวิตร่วมกันในโลกนี้ แต่ขึ้นอยู่กับการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆ เธอคิดในใจ ในขณะนั้นเธอก็เริ่มเห็นเด็กๆที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากเธอในอดีตกลับมาช่วยเหลือคนอื่นๆ เช่นเดียวกับที่เธอเคยได้รับความช่วยเหลือจากชายชรา สิ่งที่เธอได้ทำในชีวิตนี้ไม่ได้เป็นแค่การตอบแทนบุญคุณ แต่ยังเป็นการทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นสำหรับทุกคน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่เธอก็ไม่เคยลืมชายชราผู้ให้ชีวิตใหม่แก่เธอในทุกการกระทำของเธอมันเต็มไปด้วยความรักและความจำที่ไม่มีวันลืม ต้นมะม่วงต้นนั้นยังคงเติบโตและให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องเหมือนกับความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้นที่เธอได้ทำให้กับโลกนี้ และทุกครั้งที่เธอมองไปที่ต้นมะม่วงนั้นความคิดถึงและความรักที่เธอมีให้ชายชราจะคงอยู่ในใจของเธอตลอดไป เธอรู้ว่าผลมะม่วงที่หล่นลงมาจากต้นไม้ไม่ใช่แค่ผลไม้ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของการให้ชีวิตใหม่และการส่งต่อความรักให้กับคนอื่นๆ การที่เธอได้ทำทุกสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแค่ตอบแทนความรักที่เธอได้รับแต่ยังเป็นการยืนยันว่าโลกนี้ยังคงเต็มไปด้วยความหวังและความสามารถในการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่มีโอกาส ต้นมะม่วงนั้นเติบโตเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังไม่สิ้นสุด ในที่สุดเด็กหญิงที่ตอนนี้กลายเป็นหญิงสาวที่มีความสำเร็จในชีวิตเดินไปยังต้นมะม่วงที่เธอปลูกไว้อีกครั้งมันเติบโตสูงขึ้นไปจนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยผลมะม่วงอันหวานหอม ในตอนที่เธอหยุดยืนใต้ร่มเงาของต้นมะม่วงเธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากความทรงจำที่เกิดขึ้นรอบตัวทุกความรักที่ชายชรามอบให้ยังคงสะท้อนอยู่ในทุกสิ่งที่เธอทำทุกการกระทำของเธอที่ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นล้วนเป็นผลจากการสนับสนุนและคำสอนที่เขามอบให้ พ่อ เธอพูดเบาๆกับตัวเองน้ำตาคลอเบ้าในดวงตาของเธอแต่ไม่ใช่เพราะความเสียใจแต่เป็นความรู้สึกขอบคุณที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอทำในชีวิตนี้เป็นไปเพื่อเขาเพื่อทำให้เขาภูมิใจและในที่สุดเธอก็ได้ตอบแทนความรักที่เขามีให้ เสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นรอบๆต้นมะม่วงดังขึ้นแสดงให้เห็นว่าเธอได้สร้างสิ่งที่ยั่งยืนที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เธอมองไปที่ต้นมะม่วงอีกครั้งและยิ้มให้กับความทรงจำที่มันสะท้อนออกมา ในที่สุดเธอก็รู้ว่าชีวิตของเธอมีความหมายในตัวเองและสิ่งที่เธอทำมันยิ่งใหญ่กว่าการตอบแทนบุญคุณ โลกนี้อาจเปลี่ยนไปตามเวลาแต่ความรักและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะยังคงอยู่ตลอดไป เธอหันหลังเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงพร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง ทุกสิ่งที่เธอสร้างและให้กับคนอื่นๆจะยังคงอยู่เหมือนต้นมะม่วงต้นนั้นเติบโตขึ้นไปตลอดชีวิต และเธอรู้ว่าความรักนั้นไม่มีวันหมดสิ้น